ถ้าบทบาทในทางกองทัพแล้วคุณปล่อยให้บิ๊กเล็กคนเดียวในการเป็นบัญชาการนะคะดิฉันว่าเจ๊ง นะคะการค้าชายแดนในเวลานี้มันคืออธิปไตยของชาติคือคุณเจ๊ศุภจียังจะไปค้าขายอยู่นะตอนเนี้ย เพราะฉะนั้นฉันอยากจะให้เนี่ยรัฐมนตรีและก็รวมทั้งนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคุณดูให้ดีประเทศมันจะเสียดินแดนอยู่แล้วประเทศเนี่ยดินแดนเสียไปตั้งกี่จุดอยู่แล้วเจ๊ยังจะมานั่งขายของตรงจุดนี้ไปขายที่อื่นก่อนการไม่รบ มันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอะใช่แต่การที่เขารู้ว่าเราเนี่ยไม่คิดจะรบ <laughs> นั่นแหละมันเป็นความเพลี่ยงพล้ำและผิดพลาดขนาดบ้านมึงยังไม่ยอมนี่เป็นแผ่นดินไทยพ่อกูอยู่กูปู่กูตายดังนั้นนี่นี่แผ่นดินไทยไม่ใช่แผ่นดินมึงการยกเลิก เอ็ม โอ ยู ที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยไม่ว่าจะเป็น สี่สาม หรือ สี่สี่ สามารถกระทำการได้เลยเพราะ เอ็ม โอ ยู สองฉบับนี้ไม่เคยเข้าสภาสภาคือตัวแทนของประชาชน
ท่านประธานที่เคารพและท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติ
เมื่อสภาคือตัวแทนประชาชนแล้วเอ็มโอยู สองฉบับนั้นไม่เคยเข้าสภาแปลว่าอะไรแปลว่ามันไม่เคยผ่านหูผ่านตาประชาชนดังนั้นเนี่ย เอ็ม โอ ยู สองฉบับนี้สามารถยกเลิกได้โดยความรับผิดชอบของรัฐบาลเอาเข้ากรมแล้วยกเลิกได้เลยแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อกัมพูชาซึ่งมันกำลังลุกลานเราแล้วจะเก็บมันไว้ทำพ่อเราเหรอสหประชาชาติบอกเลยว่าเรื่องระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาเป็นเรื่องระหว่างคุณสองคนไปจัดการกันเองเราเป็นประเทศที่ปกป้องอธิปไตยและแผ่นดินเราและประชาชนเรานะ แผ่นดินเขาไม่แต่นิดนึงเราลุกเข้าไปไหม ทั้งหมดเนี่ยเรายังไปไม่ถึงหลักหมุดเราเลยนะเรายังไม่ทันสร้างรั้วเลยนะและทั้งหมดเนี่ยเรายังไปไม่ถึงตรงเขตหนึ่งต่อห้าหมื่นเลยนะแล้วท่องไปอะไรแม่ทัพนายกองทั้งหลายทั้งคนเก่าคนใหม่ท่องทำไมว่า กองทัพยึด หนึ่งต่อห้าหมื่น ท่องทำไม ถ้าไม่ปฏิบัติ เป็นการตัดสินใจที่ถูกต้องแล้วไฟเขียวให้กองทัพนะคะแล้วก็ใช้ที่ประชุมสมชขับเคลื่อนนะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ย แม้นะคะจะไฟเขียวให้กับกองทัพหรือว่าใช้นะคะที่ประชุมสมชขับเคลื่อนเนี่ยสิ่งที่ดิฉันระแวงแล้วก็ยังระวังอยู่ก็คือสูงสุดของกองทัพคือใครคือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมซึ่งคือใครซึ่งก็คือพลเอกณัฐพลซึ่งก็คือใครซึ่งก็คือเป็นคนที่มีข้อเสนอแปลกๆมาตลอดแล้วก็เป็นคนที่ประชาชนระแวงแคลงใจฝ่ายทางประชาคมประชาสังคมต่างๆและแม้กระทั่งสื่อมวลชนต่างๆก็ระแวงแคลงใจเพราะท่าทีของพลเอกรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเนี่ยเป็นท่าทีที่แปลกๆมาโดยตลอดเลยตั้งแต่สมัยที่ตั้งแต่เขาเนี่ยแน่นอนว่าเป็นคนที่อยู่ยาวนานที่สุดแล้วเผชิญกับปัญหาสถานการณ์นี้มายาวนานที่สุดแล้วเพราะว่าเป็นเลขานุการรัฐมนตรีกลาโหมตอนสมัยรัฐบาลคุณเศรษฐาใช่ไหมมาเป็นรัฐมนตรีช่วยในสมัยรัฐบาลแพทองธารใช่ไหมแล้วมาเป็นว่าการคือสูงสุดของความมั่นคงแล้วอะนะคะในรัฐบาลของคุณอนุทินแล้วทีนี้กรณีนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคะวางบทบาทตัวเองว่าโอเคฉันเนี่ยจะให้บทบาทกับทางกองทัพในการปฏิบัติการถ้าบทบาทในทางกองทัพแล้วคุณปล่อยให้บิ๊กเล็กคนเดียวในการเป็นบัญชาการนะคะดิฉันว่าเจ๊ง ดิฉันเนี่ยรู้สึกได้ว่าความไม่เข้มแข็งเด็ดขาดของพลเอกณัฐพลเนี่ยมันมีอะไรบางอย่างที่ดิฉันระแวงแคลงใจซึ่งฝ่ายต่างๆก็ระแวงแคลงใจดังนั้นดิฉันคิดว่าท่าทีที่มันดูเหมาะสมกับสถานการณ์และดูดีที่สุดและใช่ที่สุดเนี่ยมันคือท่าทีของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศสีหศักดิ์พวงเกตแก้วนะคะรัฐมนตรีว่าการคนใหม่ไม่ว่าจะเป็นท่าทีในสหประชาชาติที่คำพูดที่เด็ดขาดนะคะและนอกจากนั้นแล้วท่าทีในสภาที่มีการให้นโยบายที่เด็ดขาดและท่าทีที่เขาเนี่ยแสดงเชิงรุกนะคะที่เจรจากับทางเขมรว่าเฮ้ยคุณจะมาเจรจาคุณมาเจรจาซะนะไม่เช่นนั้นแล้วฉันก็มีมาตรการของฉันนะและฉันต้องรักษาอธิปไตยฉันนะสิ่งที่สูงสุดและสำคัญมากกว่านะคะการค้าชายแดนในเวลานี้มันคืออธิปไตยของชาติคือคุณเจ๊ศุภจียังจะไปค้าขายอยู่นะตอนเนี้ย เพราะฉะนั้นฉันอยากจะให้เนี่ยรัฐมนตรีและก็รวมทั้งนายกรัฐมนตรีเนี่ยนะคุณดูให้ดีประเทศมันจะเสียดินแดนอยู่แล้วประเทศเนี่ยดินแดนเสียไปตั้งกี่จุดอยู่แล้วเจ๊ยังจะมานั่งขายของตรงจุดนี้ไปขายที่อื่นก่อนเจ๊ต้องไปขายที่อื่นก่อนจ้ะเจ๊จะมานั่งขายที่ชายแดนเขมรอยู่ไม่ได้เจ๊จะฟังแต่หอการค้าไม่ได้เจ๊ต้องฟังประชาชนทั้งปวงด้วยเจ๊ต้องฟังชาตินะคะเจ๊ต้องฟังยุทธศาสตร์ชาติเจ๊ไม่ใช่ไปฟังแต่หอการค้าเจ๊เป็นรัฐมนตรีใหม่ท่าทีอาจจะดีความคิดเห็นอาจจะนะคะดีถ้าฟังสสในสภาได้ก็ฟังประชาชนด้วยนึกออกใช่ไหมคะเจ๊จะมานั่งเนี่ยเออดิฉันก็จะต้องฟื้นการค้าชายแดนจะมาฟังเจ๊ก็ไปฟื้นที่อื่นก่อนนะตรงจุดนี้ต้องเอาดินแดนกลับคืนมาก่อนนะปราสาทตาควายยังเสียไปอยู่เลยเจ๊รู้ไหมเนี่ยบ้านหนองจานเคยไปไหมน่ะบ้านหนองจานก็เสียไปแล้วนั่นน่ะยังดันออกไปไม่ได้เลยบ้านหนองยาแก้วเนี่ยก็เสียไปแล้วเนี่ยยังดันออกไปไม่ได้เลยเจ๊ดูด้วยเจ๊จะขายอะไรเจ๊จะขายกล้วยขายกล้วยเจ๊เจ๊ไปที่อื่นก่อนเจ๊ไปผลักดันเรื่องเกี่ยวกับราคาข้าวก่อนอ่าเจ๊เนี่ยมีกรมการค้าภายในด้วยไม่ใช่มีแค่กรมการค้าต่างประเทศไม่ใช่มีแค่กรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศไม่ได้มีแค่ เอฟ ที เอ ที่เจ๊จะต้องไปทำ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 เรื่องแต่ขณะเดียวกันเจ๊ต้องไปดูกรมการค้าภายในด้วยข้าวเนี่ยราคาตกต่ำมาเนี่ยสองปีกว่าแล้วตั้งแต่เศรษฐาจนถึงแพทองธารจนมาถึงอนุทินข้าวยังราคาไม่ขึ้นเลยวันนี้เนี่ยเจ๊ต้องไปดูมาตรการเชิงรุกเรื่องเกี่ยวกับการค้าภายในเจ๊ต้องไปลดค่าครองชีพประชาชนก่อนตอนนี้จะตายกันอยู่แล้วเนี่ยเมื่อเศรษฐกิจมันตกหล่มตกหล่มอย่างเงี้ยเจ๊ต้องดันเงินเนี่ยเข้าไปอยู่ในกระเป๋าประชาชนเจ๊ไปดูก่อนว่าแบงก์ต่างๆเนี่ยนะจะสนับสนุน เอส เอ็ม อี นะคนค้าคนขายเนี่ยให้เขาเนี่ยไปกู้โดยไม่เสียดอกอย่างไรเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยไปเข้าสู่ในระบบและไปกระตุ้นเศรษฐกิจได้เจ๊ต้องไปดูพวกนั้นก่อนเจ๊ไปดูซิเนี่ยมันสำปะหลังเนี่ยลักลอบนำเข้ามาจากประเทศเขมรเนี่ยมาตั้งแต่แพทองธารจนแพทองธารไปมันยังลักลอบอยู่เลยเนี่ยเพราะฉะนั้นเนี่ยนั่นน่ะมันก็ทำให้เนี่ยผู้รับซื้อมันสำปะหลังประเทศไทยเนี่ยเขาไปรับซื้อแต่ของเขมรบางทีตรงเนี้ยไปดูด้วยดูหรือยังเจ๊เนี่ยดูหรือยังและนอกจากนั้นแล้วเนี่ยราคาพืชผลเกษตรที่เป็นเกษตรส่งออกต่างๆน่ะต้องไปดูนอกจากดูแล้วคืออะไรอัดงบประมาณจากครม.อังคารหน้าประชุมครม.เจ๊ขอเงินเลยหมื่นสองหมื่นสามหมื่นล้านทำเพื่ออะไรเอาไปใช้สำหรับการซับซิดีให้กับบรรดาราคาพืชผลเกษตรที่มันตกต่ำเพื่ออะไร นั่นแหละมันเป็นมาตรการใหญ่ คนที่มีประชากรสูงสุดในประเทศคือใครเกษตรกรมากกว่าสามสิบกว่าครัวเรือนเนี่ยดังนั้นตรงเนี้ยต้องให้รัฐบาลเนี่ยเอาเงินใส่กระเป๋าประชาชนไม่ใช่แค่คนละครึ่งคนละคอยแต่ต้องไปที่ชาวไร่ชาวนาชาวสวนเกษตรกรด้วยดูราคาพืชผลด้วยนั่นแหละมันจะกลายเป็นเนี่ยการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจโดยออร์แกนิกคือ การไม่รบมันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดอะใช่แต่การที่เขารู้ว่าเราเนี่ยไม่คิดจะรบ <laughs> นั่นแหละมันเป็นความเพลี่ยงพล้ำและผิดพลาด การที่เรามีกำลังทหารมียุทโธปกรณ์มีกริปพินมีเครื่องบินยิงระเบิดมี เอฟ สิบหก มีอะไรทุกอย่างไปหมดครบมากกว่าใครในในโลกใบนี้อันดับหนึ่งอาเซียน อันดับยี่สิบห้าของโลกของเขาอันดับเกือบร้อยของโลกวันนี้เขายังมีความรู้สึกว่าสามารถขี่เราได้ทุกเรื่องตีเราได้ทุกอย่างประชาชนแล้วก็ตายด้วยแล้วประชาชนเราตายเท่าไหร่ รวมกับทหารแล้วก็สามสิบกว่าศพแล้ว ขาขาดไปกี่ดุ้นวันนี้เนี่ยทางฝั่งกัมพูชาเนี่ยเขาก็สร้างสถานการณ์มันยืดเยื้อไปเรื่อยเพราะอะไรเพราะว่าเขาไม่สามารถไปเปิดเผยกับประชาชนเขาได้ว่าทหารเขาตายไป สามพัน ศพแล้ว สามพัน ศพค่ะประชาชนชาวเขมรโปรดทราบแต่ สามพัน ศพนั้นเนี่ยมันไม่ได้เอาศพเนี่ยลงดอยไปเพื่อเอาไปมอบให้กับลูกเมียของประชาชนชาวเขมรที่แต่ว่าก็ตามหาพ่อพ่อฉันหายผัวฉันหายนั่นน่ะตายอยู่บนดอยทั้งหมดเลยดังนั้นเนี่ยโดยสรุปแล้วเนี่ยเมื่อเขมรไม่ไม่กล้าในการที่จะบอกกับประชาชนของเขาและประชาชนของเขาก็ไม่สามารถในการที่จะใช้เสรีภาพของการ ใช้สื่อในการที่จะมาตามหาพ่อแม่พี่น้องของตัวเองที่เป็นทหารและไปตาย สามพัน ศพเมื่อทางเขมรก็ไม่เปิดเผยข้อมูลนี้แม้อเมริกาโดนัลด์ทรัมป์ได้มีการเปิดเผยว่า สองพัน ศพและแม้เราประกาศว่า สามพัน ศพแต่เมื่อไม่มีใครยอมรับแปลว่าอะไรอ่ะแปลว่าใครจะเป็นคนบันทึกว่าประวัติศาสตร์อันไหนดีที่สุดเจ๋งที่สุดและใช่ที่สุดดังนั้นวันนี้มันก็จะมีการบันทึกว่าเราเนี่ยตายสามสิบกว่าศพเราเพียงพล้ำไหมอ้าวนี่บ้านบ้านเรา บ้านเราแล้วเราจะไปเอาคนเฮ้ยนี่พวกเธออันนี้บ้านฉันนะแล้วก็อ่ะเธอค่อมมานี่รั้วบ้านฉันนะค่อมมารั้วบ้านฉันแล้วล่ะแล้วปรากฏอีเพื่อนบ้านบอกว่ากูขออาศัยรั้วบ้านมึงเป็นบ้านเธอเธอยอมไหม ขนาดบ้านมึงมึงยังไม่ยอมนี่เป็นแผ่นดินไทย พ่อกูอยู่กูปู่กูตายดังนั้นนี่นี่แผ่นดินไทยไม่ใช่แผ่นดินมึงดังนั้นเนี่ยมันบอกว่าอะไรนะจะแบบว่ายกเลิกกูจะยกเลิกมีปัญหาอะไรการยกเลิกไม่สมควรจะต้องเอาไปเป็นลำบากประชาชนในการทำประชามติรัฐบาลชุดนี้กำลังจะอ้อยอิงและอ้อยอิงและสังเกตดีๆนะพี่น้องประชาชนการยกเลิก เอ็ม โอ ยู ที่มันไม่เป็นประโยชน์ต่อประเทศไทยไม่ว่าจะเป็น สี่สาม หรือ สี่สี่ สามารถกระทำการได้เลยเพราะ เอ็ม โอ ยู สองฉบับนี้ไม่เคยเข้าสภาไม่เคยเข้าสภา เอ็ม โอ ยู สองฉบับนี้ไม่เคยผ่านสภาสภาคืออะไรสภาคือตัวแทนของประชาชนเมื่อสภาคือตัวแทนประชาชนแล้ว เอ็ม โอ ยู สองฉบับนั้นไม่เคยเข้าสภาแปลว่าอะไรแปลว่ามันไม่เคยผ่านหูผ่านตาประชาชนดังนั้นเนี่ย เอ็ม โอ ยู สองฉบับนี้สามารถยกเลิกได้โดยความรับผิดชอบของรัฐบาลเอาเข้าครม.แล้วยกเลิกได้เลยอย่าโยนภาระไปให้กับประชาชนอย่าโยน การตัดสินใจที่จะต้องรับผิดชอบนี้ไปให้กับประชาชนเขากำลังจะโยนความตัดสินใจเรื่อง เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ไปให้กับประชาชนคำถามประชาชนสักกี่คนที่จะมีความเข้าใจเรื่องเกี่ยวกับ เอ็ม โอ ยู สี่สามสี่สี่ ใครอ่านละเอียดเพราะฉะนั้นเมื่อชัดเจนแล้วว่า เอ็ม โอ ยู สี่สาม กับ เอ็ม โอ ยู สี่สี่ มันเป็นประโยชน์กัมพูชาใช่ไหมแล้วมันเป็นประโยชน์ต่อกัมพูชาซึ่งมันกำลังลุกลานเราแล้วจะเก็บมันไว้ทำพ่อเราเหรอ เอ็ม โอ ยู สี่สาม มันละเมิดมาทุกอัน เอ็ม โอ ยู สี่สี่ มันละเมิดทุกข้อไปดูกฎบัตรมันละเมิดจนกระทั่งเราตายคำถามก่อนมันยึดอะไรมันยึด เอ็ม โอ ยู มันไม่ได้ยึดก็ในเมื่อ เอ็ม โอ ยู เนี่ยมีไว้ให้เรายึดและเป็นประโยชน์ของมันแต่มันไม่ยึดคำถามก็คือเราจะมี เอ็ม โอ ยู ไว้หาอะไรอ่ะสรุปก็คือ เอ็ม โอ ยู ไม่ได้มีประโยชน์ต่อเราแล้วเมื่อไหร่มันเป็นเด็กดีหรือเมื่อไหร่เขมรเนี่ยได้มีการเปลี่ยนจากตระกูลฮุนในการปกครองเราก็ค่อยไปสร้าง เอ็ม โอ ยู ตัวใหม่ก็ได้แต่วันนี้ เอ็ม โอ ยู สองฉบับนี้ไม่ได้เป็นประโยชน์ใดๆต่อประเทศไทยเพราะมันไม่ได้ยึด เอ็ม โอ ยู เนี่ยเป็นเรื่องตกลงระหว่างสองประเทศนะอ่ะแต่ขณะเดียวกันขนาดกฎบัตรสหประชาชาติตกลงกันทั้งโลกมันยังไม่ยึดเลยระเบิดมันก็วางที่กดระเบิดมันก็เอาเข้ามาปืนใหญ่ปืนกปืนกลปืนอะไรสารพัดมันมีมันเอามาหมดแล้วตอนนี้มันยังซื้อโดรนอยู่เลยไม่รู้จะไปซื้อกามิกาเซ่ระเบิดหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามก็คือว่า เฮ้ย เราเนี่ยนะกำลังอยู่ในสภาวะถ้าคุณไม่เรียกว่าสงครามแต่จริงๆมันคือสงครามการประชุมสมชมันคือสภาสงครามเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องดูยุทธศาสตร์นี้ให้ชัดไม่ใช่ว่ายังมานั่งดูแลประเทศข้างบ้านในลักษณะที่คนอื่นเขาสั่งให้ดูแลมันไม่ใช่การที่มีประเทศที่สามประเทศที่สี่เข้ามาบอกว่าให้เราทำอย่างนั้นให้ทำอย่างนี้เธอลองกลับไปถามอเมริกาสิลองกลับไปถามเนี่ยประเทศผู้สังเกตการทุกประเทศกลับไปถามประเทศมาเลเซียก็ได้ลองถามประเทศมาเลเซียดูถ้าสมมติเป็นบ้านของอันวาฉันลุกเข้าไปและขออยู่ครึ่งหนึ่ง กูถามว่าบ้านอันวามึงจะให้กูอยู่ไหมมันก็ไม่ ขนาดบ้านมันเองมันยังไม่ให้อยู่เลยเหมือนกันอินโดนีเซียลุกไปที่ประเทศมาเลเซีย มาเลเซียก็เอาปืนใหญ่อะไรไปขับไล่เหมือนกันคำถามก็คือขนาดมึงมึงยังรักษาประเทศมึงขนาดบ้านมึงมึงยังไม่ให้กูเข้าไปอยู่เลยแล้วคำถามคือนี่ประเทศเราบ้านเราเราจะรักษาไม่ได้เหรอหรือว่าต้องปล่อยให้มันเนี่ยลุกเข้ามาแล้วประชาชนเราตายอีกแล้วเราค่อยปกป้องคำถามนะสมมติก่อนสมมติสมมติเฉยๆสมมติเป็นบ้านเธอแล้วโจรขึ้นบ้านพ่อแม่เราเธออยู่หมด โจรเอาลูกซองมาแล้วขึ้นบ้านเธอคำถามก่อนระหว่างนั้นเธอจะเอาลูกซองเนี่ยตุยเบ้ยโจรตุยหรือเธอจะรอให้พ่อเธอตายด้วยสีมือโจรแล้วค่อยรอให้ตำรวจมาเคลียร์เธอต้องทำอะไรโจรขึ้นบ้านเธอลูกหลานเธอพ่อแม่เธออยู่เต็มบ้านเธอจะเอาปืนมาปกป้องลูกหลานเธอหรือเธอจะรอเรียกตำรวจมา สามสิบนาทีตำรวจมาพ่อมึงตายตั้งแต่นาทีแรกแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย นี่คือหลักเดียวกัน กับการยุทธศาสตร์ปกป้องชีวิตประชาชนและปกป้องประเทศชาติ คุณจะรออะไรรออเมริกา รอจีนรออะไรนี่มันแผ่นดินเราเป็นเรื่องระหว่างเรากับมันเป็นเรื่องระหว่างมันกับเราขนาดสหประชาชาติเขายังบอกเลยว่า ไอ้เขมรเนี่ยมันเอาไปเอาเรื่องขึ้นสหประชาชาติก่อนสปีดรอบที่แล้วสหประชาชาติบอกเลยว่าเรื่องระหว่างประเทศไทยกับประเทศกัมพูชาเป็นเรื่องระหว่างคุณสองคนไปจัดการกันเองสหประชาชาติก็พูดแบบนี้เหมือนกันเขมรหน้าแตกไปรอบนึงกฎบัตรเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่าคุณมีสิทธิ์ในการที่จะปกป้องชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนและอธิปไตยของคุณคำถามคือมึงรอให้กูตายก่อนแล้วมึงค่อยปกป้องเหรอมึงต้องปกป้องตอนที่กูมีชีวิตดิ คุณต้องปกป้องประชาชนตอนที่ประชาชนมีชีวิตไม่ว่าจะประชาชนตามตะเข็บชายแดนเก็บเห็ดอยู่หรือประชาชนตรงจุดไหนคุณต้องปกป้องชีวิตประชาชนและอธิปไตยในระหว่างที่เรายังไม่ได้เสียไปคุณต้องปกป้องแบบนั้นไม่ใช่ไปปกป้องตอนที่เรามันยึดปราสาทตาควายไปมันยึดบ้านหนองจานไปต่างๆเหล่านั้นไม่ว่ากี่จุดสิบเจ็ดจุดนั้นน่ะมันเป็นความอัปยศของการอารุ่มอร่วยและมันเป็นความน่าขายหน้าของความมั่นคงไม่ว่าจะเป็นระดับของมหาดไทยผู้ว่าซึ่งเป็นนะก่อนที่ก่อนที่จะเกิดสงครามเนี่ยก่อนที่จะมีปัญหาอย่างเงี้ยคนที่ใหญ่ที่สุดในแต่ละจังหวัดคือผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นผู้อำนวยการกองอำนวยการความมั่นคงภายในจังหวัดนั้นดังนั้นเนี่ยจะไปโทษทหารอย่างเดียวไม่ได้สมัยที่ไม่เกิดอัยการศึกผู้ว่าใหญ่สุดแต่พอมีอัยการศึกผู้บัญชาการกองกำลังใหญ่สุดวันนี้เนี่ยผู้ว่าไม่ได้ใหญ่สุดแต่ผู้บัญชาการกองกำลังใหญ่สุดในอัยการศึกถามว่าต้องรอผู้ว่าอยู่ ถามว่าต้องรอใคร ผู้บัญชาการกองกำลังนั่นแหละคุณต้องปฏิบัติหน้าที่ตามรัฐธรรมนูญคนที่เป็นเจ้านายของคุณสูงสุดเนี่ยคือรัฐธรรมนูญไม่ใช่เสี่ยหนูไม่ใช่นายกไม่ใช่รัฐมนตรีกลาโหมด้วยไม่ใช่พ่อค้าแม่ค้า ไม่ใช่รัฐมนตรีคนใดที่อยากจะค้าชายแดนแล้วก็ไม่ได้ใช่เจ้าของบ่อนแล้วก็ไม่ใช่บรรดาพวกกำนันลีอะไรต่างๆที่อยู่ตามตะเข็บชายแดนที่ให้ประโยชน์คุณ